สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ตอนนี้นะครับก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปไปนานพอสมควรเนื่องจากนะครับ เราไม่มีเวลานะครับไปไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็ทะเลถลายไปบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีเวลากลับมาโฟกัสในเรื่องของการดูที่แล้วก็พาท่านผู้ชมนะฮะไปดูแหล่งท่องเที่ยว อาจจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่จะอัพเข้าไปนำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะฮะเพื่อพิจารณาในการตัดสินใจนะซื้อที่นะครับบางที่นะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอแหล่งท่องเที่ยวไปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย แล้วก็ไหนๆก็ ผมก็ชอบเที่ยวแล้วกันไหนๆก็จะเนี้ย นำเสนอนะฮะแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่อำเภอนั้นๆนะครับ ว่ามันมีที่เที่ยวตรงไหนอะไรยังไงนะฮะอัพเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะที่ผมจะมาขายนะครับ มีเนื้อที่เท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตรงไหนนะครับของอำเภอ นี้นะครับผมไปไปดูพื้นที่ตรงนี้กันเลยนะครับผม สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์นะครับ มีเนื้อที่อยู่ห้าไร่สี่สิบเอ็ดตารางวานะฮะ ขายเหมายกแปลงนะครับท่านผู้ชม ขายเหมาเลย นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะอยู่ห่างจากตัวอำเภอสว่างอารมณ์ อยู่ที่ประมาณสามกิโลเมตรนะฮะ ถ้าถามว่าซื้อไปแล้วทำอะไรต่อยอดอะไรได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะซื้อไปต่อยอดอะไรยังไง ในมุมมองของผมนะครับสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในการแบ่งแปลงขายนะครับแบ่งแปลงให้กับคนที่อยากจะต้องการที่จะมาสร้างบ้านนะครับเพราะเพราะว่ามันจะมีที่ดินที่ถมแล้วนะครับ นี่พื้นที่ตรงนี้นะฮะ เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับ ที่ถมเทียบเข้าเอ่อเทียบเท่ากับถนนนะครับ ในส่วนของ อ่าพื้นด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่นานะครับความสูงต่างระดับของ ตัวถนนกับ นานะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ หน้ากว้างติดถนนเนี่ย จะเป็น ติดถนนสามด้านนะครับผมก็จะมีรอบด้านนะครับตามภาพมุมสูงที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูอยู่ณขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนภาพพื้นดินนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูพื้นที่นะฮะก็ ตามภาพมุมสูงแล้วกันนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับตามตามนั้นนะครับพื้นที่นะครับอยู่ห่างจากตัว อำเภอสว่างสามกิโลเมตรเท่านั้นถ้าซื้อนะครับเก็บไว้นะฮะถ้าซื้อเก็บไว้ห้า ห้าไร่เนี่ยเอาง่ายๆห้าไร่เนี่ยทำท่านเอ่อทำบ้านจัดสวนหรืออะไรต่างๆเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยก็ถือว่า อ่าพอเหมาะพอสมควรนะครับก็ทำนานะครับมีทำนาได้นะครับก็ทำพืชผักสวนครัวนะฮะกลับมาอยู่ในแหล่งที่ห่างไกลความเจริญไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็คือห่างจากตัวอำเภอ สว่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในแหล่งพื้นที่เนี่ยก็มีชุมชนนะครับในในรอบล้อมรอบด้านนะครับ ในส่วนเรื่องของ ถนนนะครับเดี๋ยวผมจะ ตีเป็นภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าติดถนนอ่าดำเนี่ยละ อ่าด้านด้านหน้าติดถนนดำเนี่ยมัน เท่าไหร่นะครับแล้วก็ติดถนนด้านข้างเนี่ยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ หากท่านผู้ชมซื้อนะครับที่ดินแปลงนี้ผมบอกว่าเลยเลยว่า เหมาะนะครับสำหรับคนที่หาพื้นที่น้อยๆนะครับราคาไม่แรงแล้วก็อยู่ห่างจากตัว ความเจริญนะครับของตัวอำเภอเนี่ยก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะสาม สามกิโลนะครับแล้วก็ พื้นที่เป็นพื้นที่ที่แบบอยู่ในแหล่งชุมชนแบบนี้นะครับผมถ้าสนใจยังไงลองสอบถามนะฮะ รายละเอียดเข้ามาการที่ด้านล่างนะครับ ตัว ไลน์ นะครับหรือว่า อยากจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านท้ายคลิปวิดีโอเลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยแล้วก็จะมีตัว ไลน์ ไอ ดี นะครับถ้าสแกนไม่ได้นะมี ไลน์ ไอ ดี ด้านท้ายคลิปวิดีโอเช่นเดียวกันหรือว่าด้านใต้อ่า ใต้คลิปวิดีโอเนี่ย ด้านใต้คลิปวิดีโอจะมีตัว ไลน์ ไอ ดี นะครับให้ท่านผู้ชมได้อ่า แอดกันเข้ามานะครับถ้าแอดไม่ได้ก็สแกนเข้ามาได้นะครับผม หรือโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับทำกำไรให้ท่านผู้ชมได้นะฮะถ้าท่านผู้ชมเอาไปต่อยอดแบ่งขายหรือว่าซื้อเก็บไว้นะครับ ทำบ้านจัดทำบ้านแบบมาพักตากอากาศก็ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบอากาศบรรยากาศดีนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ห้าไร่นะครับสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองมาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะครับใครที่สนใจอยากจะทำการขายฝากให้กับทางเรานะครับสามารถที่จะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี มาได้นะสแกน คิว อาร์ Code ด้านท้ายคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ส่งเอกสารมาให้เราพิจารณาในการตัดสินใจนะครับเพื่อที่จะทำการ ขายฝากกันนะครับผมบางแปลงนะครับก็อาจจะปฏิเสธบางแปลงก็อาจจะทำ มีการทำการขายฝากกันเพราะว่าเราจะต้องสแกนก่อนนะครับในการเรื่องของการขายฝากบางทีนะฮะราคานะครับบางเจ้าบางคนนะครับก็ส่งราคาแบบราคาขายขาดให้กับทางเราเลยและก็ไม่ส่งดอกอะไรทำนองนี้นะฮะมีมาเหมือนกันนะครับผมก็ผมก็ต้องสแกนนิดนึงนะครับว่า ถ้าจะทำการขายฝากกับเราเนี่ยก็ ราคาก็อาจจะแบบ พอเหมาะพอสมควรกับพื้นที่พื้นที่นั้นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากไว้กันด้วยนะกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ลองมาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ